สวัสดีค่ะ มาต่อกันเล่มเดิมนะคะ Conversation with God สนทนากับพระเจ้าเล่มที่1นะคะ ขอขอบคุณ Neale Donald Walsch คุณลวิวาน ลวิวานสกุลผู้แปลนะคะ วันนี้มาต่อกันที่ EP ที่ 5 นะคะ ถ้าผมขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าสำหรับบางสิ่ง แล้วมันไม่เป็นจริงตามนั้น มันจะไม่ทำให้ผมขมขื่น หรือรู้สึกถูกหลอกหรอครับ สำหรับขอบคุณไม่อาจใช้เป็นเครื่องมือครอบงำพระเจ้าหรือเป็นอุบายปั่นหัวจักรวาล เธอไม่อาจโกหกตัวเอง จิตใจของเธอรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ หากเธอบอกว่า ขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งนั้นสิ่งนี้ โดยที่ตลอดเวลารู้ชัดว่ามันไม่มีอยู่ในชีวิตจริงของเธอ เธอก็ไม่อาจคาดหวังให้พระเจ้าผู้รู้แจ้งน้อยกว่าเธอ แล้วเนรมิตสิ่งที่ไม่มีอยู่นั้นได้ พระเจ้ารู้สิ่งเดียวกับที่เธอรู้ และสิ่งที่เธอรู้นั่นแหละ จะปรากฏเป็นความจริงของเธอ แล้วผมจะขอบคุณสิ่งที่ผมรู้ว่าไม่มีอยู่แน่ๆได้ยังไง ศรัทธา ถ้าเพียงเธอมีศรัทธาเท่าเมล็ดมัสตาร์ด เธอจะย้ายเคลื่อนขุนเขาได้ เธอจะรับรู้ว่ามันอยู่ที่นั่น เพราะฉันบอกว่ามันอยู่ที่นั่น เพราะฉันกล่าวอย่างนั้น แม้นก่อนที่เธอจะร้องขอ ฉันก็มีคำตอบให้แล้ว เพราะฉันเคยบอกและได้บอกไว้ในทุกทางที่เธอจะนึกได้ ผ่านคุรุทุกคนที่เธอรู้จัก ว่าสิ่งใดก็ตาม เธอจะเลือกและเลือกในนามของฉัน มันจะเป็นไปตามนั้น ถึงอย่างนั้น ผู้คนมากมายก็ยังบอกว่าคำอธิษฐานของพวกเขาไม่ได้รับการตอบสนอง ไม่มีคำอธิษฐานใดที่ไม่ได้รับการตอบสนอง คำอธิษฐานไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าคำกล่าวอย่างกระตือรือร้นถึงสิ่งที่เป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว ทุกคำอธิษฐานซึ่งก็คือทุกความคิด ทุกถ้อยคำ ทุกความรู้สึก ล้วนเป็นพลังสร้างสรรค์ ยิ่งถูกยึดถือแรงกล้าว่าเป็นความจริง มันจะยิ่งปรากฏให้เห็นในประสบการณ์ชีวิตของเธอ ที่เธอบอกว่าคำอธิษฐานไม่ได้รับการตอบสนอง แท้จริงสิ่งที่เกิดนั่นคือ ความคิด ถ้อยคำ หรือความรู้สึกแรงกล้าที่สุด กำลังให้ผลอยู่ต่างหาก แต่สิ่งที่เธอต้องรู้ไว้ และนี่เป็นความลับ ก็คือ มีความคิดซ่อนอยู่เบื้องหลังความคิดเสมอ เราอาจเรียกว่าความคิดหนุนส่ง ความคิดที่อยู่เบื้องหลังนี้คือตัวกำหนดผล ดังนั้นเมื่อวอนขอ ก็มีโอกาสน้อยนิดที่เธอจะมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่เธอคิดว่าตนเองกำลังเลือก ทั้งนี้เพราะความคิดที่อยู่เบื้องหลัง ทุกการวอนขอคือ ตอนนี้เธอยังไม่มีสิ่งที่ตนอธิษฐานขอ ความคิดเบื้องหลังนี้เองจะกลายเป็นความจริงของเธอ ความคิดหนุนส่งเดียวที่จะเอาชนะความคิดนี้ได้คือ ความคิดอันเปี่ยมด้วยความศรัทธา ว่าพระเจ้าจะให้ทุกสิ่งที่เธอขอเสมอ บางคนมีศรัทธาเช่นนี้ แต่ก็หายากเต็มที กระบวนการอธิษฐานจะง่ายขึ้นมากหากเธอรู้จากส่วนลึกว่าลำพังการร้องขอก็ไม่จำเป็น แทนที่จะเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบรับทุกคำร้องขอ ดังนั้นการอธิษฐานจึงเป็นการกล่าวขอบคุณ ซึ่งนั่นไม่ใช่การอ้อนวอนขอ หากแต่เป็นการขอบคุณที่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเช่นนั้น ที่ท่านบอกว่าการอธิษฐานคือคำกล่าวถึงสิ่งที่เป็นเช่นนั้น ท่านกำลังบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังการอธิษฐานเป็นผลจากการอธิษฐานเองอย่างนั้นหรือครับ หากเธอเชื่อว่าพระเจ้าคือผู้ทรงฤทธิ์ที่คอยฟังคำอธิษฐานทั้งหมด และบอกได้ และบอกว่าได้กับบางคน ไม่ได้กับอีกคน และอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้กับคนที่เหลือ เธอเข้าใจผิดแล้ว พระเจ้าจะเอากฎเกณฑ์ไหนมาตัดสินแบบนั้น หากเธอเชื่อว่าพระเจ้าคือผู้สร้างและผู้ลิขิตทุกอย่างในชีวิตของเธอ เธอเข้าใจผิดแล้ว พระเจ้าคือผู้สังเกตการณ์ ไม่ใช่ผู้กำหนดสร้าง แต่พระเจ้าจะอยู่เคียงข้างและคอยช่วยเหลือเธอในการใช้ชีวิต ทว่าไม่ใช่ในวิถีทางที่เธอคาดคิด ไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าที่จะสร้างหรือไม่สร้างเหตุการณ์ หรือสภาวะการต่างๆในชีวิตของเธอ พระเจ้าสร้างเธอตามฉายาลักษณ์ของพระเจ้า เธอมีหน้าที่สร้างต่อหลังจากนั้นผ่านพลังที่พระเจ้าประทานให้ พระเจ้าสร้างกระบวนการของชีวิต และตัวชีวิตอย่างที่เธอรู้จัก แต่ไม่ได้มอบทางเลือกอิสระ แก่เธอที่จะทำอย่างไรก็ได้กับชีวิตตามเจตจำนง โดยลักษณะการนี้ เจตจำนงที่เธอมีต่อตนเอง คือเจตจำนงที่พระเจ้ามีต่อเธอ เธอก็ใช้ชีวิตไปตามที่เธอใช้ชีวิตเถิด ฉันไม่มีความชอบ หรือไม่ชอบในเรื่องนี้ มายาภาพอันยิ่งใหญ่ที่เธอได้รับมาคือ พระเจ้าพอใจในสิ่งที่เธอทำแบบใดแบบหนึ่งเท่านั้น ฉันไม่สนใจว่าเธอจะทำอะไร เธอยอมรับเรื่องนี้ได้ยาก เธอสนใจไหมว่าลูกๆของเธอจะเล่นอะไรตอนไปเล่นนอกบ้าน มันเป็นปัญหากับเธอหรือเปล่า ว่าพวกเขาจะเล่นไล่จับ ซ่อนหา เล่นติงต่าง ไม่เลย เพราะเธอรู้ดีว่าพวกเขาจะปลอดภัย เธอให้เด็กๆเล่นในสถานที่ปลอดภัยและเป็นมิตรอยู่แล้ว แน่นอน เธอหวังอยู่เสมอว่าพวกเขาจะไม่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บ และถ้าพวกเขาบาดเจ็บขึ้นมา เธอก็จะอยู่เคียงข้างเพื่อช่วยเหลือ รักษาบาดแผล ทำให้พวกเขาปลอดภัย ดีอีกครั้ง ให้มีความสุขเหมือนเดิม และออกไปเล่นได้ใหม่ในวันถัดไป แต่พรุ่งนี้ไม่ว่าพวกเด็กๆจะเล่นเกมอะไรก็ไม่สำคัญสำหรับเธออยู่ดี แน่นอน เธอจะบอกถึงการเล่นบางอย่างที่เป็นอันตราย แต่เธอไม่อาจหยุดยั้งพวกเขาจากการกระทำที่ก่อให้เกิดอันตราย อย่างไรก็ไม่ได้ ไม่มีวันได้ ไม่ได้ตั้งแต่วินาทีนี้จนกระทั่งตาย พ่อแม่ที่ฉลาดจะรู้ดี แต่พ่อแม่ไม่เคยหยุดห่วงใยถึงผลลัพธ์ เรื่องนี้ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเอง นั่นคือไม่สนใจจริงจัง นักกับเรื่องวิธีการ แต่ห่วงใยผลลัพธ์ นี่ใกล้เคียงคุณลักษณะที่ดูจะขัดแย้งกันเองของพระเจ้า แต่ในอีกแง่หนึ่ง พระเจ้าไม่สนใจกระทั่งผลลัพธ์ ไม่ใส่ใจผลลัพธ์สุดท้าย เพราะผลลัพธ์บั้นปลาย นั้นมั่นใจได้อยู่แล้วว่า และนี่คือมายาภาพใหญ่หลวงประการที่สองของมนุษย์ นั่นคือผลบั้นปลายของชีวิตไม่อาจหยั่งรู้ ความสงสัยผลลัพธ์สุดท้ายของชีวิตทำให้เธอต้องเผชิญกับศัตรูยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคือความกลัว เพราะหากเธอสงสัยชีวิต เธอย่อมกังขาในพระผู้สร้าง เธอต้องสงสัยพระเจ้า เมื่อเธอสงสัยพระเจ้า เธอก็ต้องมีชีวิตอยู่ภายใต้ความกลัว และความรู้สึกผิดตลอดไป หากเธอสงสัยในประสงค์ของพระเจ้า รวมทั้งความสามารถของพระเจ้า ที่จะมอบผลลัพธ์บั้นปลายให้เธอ เธอจะผ่อนคลายได้อย่างไร เธอจะพบกับความสงบสุขที่แท้ได้หรือ ทว่าพระเจ้ามีอำนาจเต็มเปี่ยม ที่จะผนวกเจตจำนงเข้ากับผลลัพธ์ เธอไม่อาจเชื่อ และจะไม่เชื่อเรื่องนี้ แม้เธออ้างว่า พระเจ้าคือฤทธาอำนาจทั้งปวง เธอจึงต้องจินตนาการถึงอำนาจที่เท่าเทียม กับพระเจ้าขึ้นมา เพื่อหาวิธีที่เจตจำนงของพระเจ้าจะถูกขัดขวางได้ เธอจึงสร้างสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า ซาตาน ขึ้นในตำนานปรัมปราต่างๆ และยังจินตนาการ ให้พวกพระเจ้าทำสงครามกับสิ่งนี้ โดยคิดว่า พระเจ้าใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเดียวกับเธอ สุดท้ายก็จินตนาการถึงขั้นว่า พระเจ้าสามารถพ่ายแพ้ในการศึกนี้ ทั้งหมดนี้หักล้างทุกอย่างที่เธอบอกว่าเธอรู้เกี่ยวกับพระเจ้า แต่ไม่เป็นไร เธอมีชีวิตอยู่ในมายาการ จึงรู้สึกถึงความกลัวนี้ขึ้นมา ทั้งหมดนี้ล้วนมาจากการตัดสินใจที่จะสงสัยในพระเจ้า แต่ถ้าเธอตัดสินใจใหม่ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ฉันจะบอกเธอว่า เธอจะใช้ชีวิตเหมือนพระพุทธเจ้า พระเยซู หรือนักบุญทุกคนที่เธอเคารพบูชา ผู้คนจะไม่เข้าใจเธอเหมือนที่เกิดกับนักบุญส่วนใหญ่ แล้วเมื่อเธอพยายามอธิบายถึงภาวะสันติสุขที่ได้รับ ความเบิกบานในชีวิต หรือความสุขลึกล้ำภายใน พวกเขาจะฟังถ้อยคำของเธอ แต่ว่าไม่ได้ยิน พวกเขาจะพยายามท่องจำคำพูดของเธอ และอาจเพิ่มเติมบางอย่างเข้าไป พวกเขาจะสงสัยว่าเธอมีสิ่งที่พวกเขาไม่มีได้อย่างไร จากนั้นจะเกิดความริษยา แล้วด้วยความริษยาก็จะกลายเป็นโทสะ และด้วยความโกรธนั้น พวกเขาก็จะพยายามให้เธอเชื่อว่าเธอต่างหากที่ไม่เข้าใจพระเจ้า เมื่อพรากเธอออกจากความสงบสุขไม่สำเร็จ พวกเขาก็จะทำร้ายเธอคราวนี้ด้วยโทสะเหลือประมาณ แต่เมื่อเธอบอกว่าไม่เป็นไร แม้ความตายก็ไม่อาจพรากความสงบสุข หรือเปลี่ยนความจริงที่เธอพบ พวกเขาก็จะฆ่าเธออย่างแน่นอนที่สุด ครั้นแลเห็นว่าเธอยอมรับความตายอย่างสงบ พวกเขาก็จะเรียกเธอว่า นักบุญ และกลับมารักเธออีกครั้ง เพราะนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ ที่จะรักแล้วก็ทำลาย จากนั้นก็กลับมารัก ในสิ่งที่พวกเขาให้ค่าสูงสุด วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ EP ที่ 6 นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะ การอ่านหนังสือเสียง ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ